เยอะค่ะ
วันนี้น้องแพรวามาทำอะไรคะ
ไปเที่ยว มันไปเที่ยวงานงิ้วค่ะ
เหรอ เป็นยังไงงานงิ้วมีอะไรบ้าง
กิน
อะไรนะ
คนกิน
อ๋อมาขายของกินด้วยเหรอโอ้ยใส่ใส่ที่คาดผมสวยจังเลยอ่ะไปไปไป แต่ว่าจะดูงิ้วแม่ นั่นไง เวทีงิ้ว เขายังไม่แสดงเลย
อยากเขย่า
ฮะ
อยากเขย่า
อย่าเขย่าแป๊บนึงนี่นี่นี่ไหว้เจ้าก่อน อุ้ยสิงโตไปดูดิไปดูดิ ไปไปดูใกล้ๆแล้ว
มันพูดแล้วเหรอ วันนี้ เขาอยากเอาสีแดง
สีแดง อุ้ย
เอาสี
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
นี่อยากเขย่า
เดี๋ยวค่อยไปเขย่า
เรื่องเงินทองโชคลาภการเปิดทรัพย์
ตอนนี้แพรวาจะมาเสี่ยงเซียมซีนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า เออเขย่าให้ออกอันนึงนะ อันนึง ออกไหมเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้ว เขย่าแรงๆเร็วๆ ใกล้แล้วเอาเขย่าดิ เขย่าอันนี้เขย่าอีก เขย่าอีกอย่าหยุด เออเอา พอแล้ว อ่ะ สิบห้า ว่า ไอ้ธงเหรอ จะกินอะไรเหรอ
ไม่รู้
มาเดินดูอะไร
ตอนดู
แพรวาไปกินอะไรอ่ะ
กินเส้นหมี่
ไม่ว่า
เอานะดูดีๆนะ เอาแล้วนะดูดีๆนะหนึ่งสองสามเปลี่ยน อย่างที่ผมบอกไง ว่าเร็วแค่ไหน มาแล้วครับนี่พระเอกของเรา ประเดี๋ยวถ้าใครต้องการที่จะ เฟซบุ๊กหรือ ไอ จี หลังไมค์ได้เลยนะครับเดี๋ยวติดต่อนักแสดงเราเลยแต่ต้องเป็นหลังไมค์นะครับหลังเวทีได้นะครับติดต่อผมไม่ได้ นะนะแค่ผิดพัดก็เปลี่ยนยังไงวะเอ้ยมันเปลี่ยนยังไงวะ นะนะดูหมุนก็เปลี่ยนเอ้ยมันยังไงของมันวะ เออพางงซะแล้วขอเสียงตบมือให้นักแสดงของเราเลยครับ
啊，六国对将，伊多去，我六讲，伊一地啊兵了，我咩？
在上，水话，那个武功，一样灵，好朋友，我呗。
แต่ว่า ไหนโอ้โหได้อะไรกินเนี่ย ฮะ ลูกชิ้นเหรอ โอ้โห สนุกไหมวันนี้
วันนี้สนุกมากค่ะหนูได้รับเชิญนะคะตัวปิดคลิปกันนะคะ